สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ พระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิ ชื่อดังนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันให้กับ ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานขอ อ่ากลับมาที่ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนี่รุ่นนี้ก็ทำคลิปแกะลังไปแล้วใช่ไหมครับคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องต้นเนาะ อ่าพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั้นผมได้ไปยกลังมา ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ น่าจะเหลือประมาณ สี่ละยี่สิบนะสี่ละสิบกว่านะก็ คร่าวๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็รับเข้ามาเยอะ วันนั้นก็เอามาข้อมูลนะครับ การแกะลังให้ดูวันนี้จะพามาดูจุด จุดตำหนิต่างๆนะครับ ของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับว่า เราจะมีวิธีดูยังไงนี่ครับแม่พิมพ์ต่างๆก็คือรุ่นนี้น่าเก็บนะครับ ทำลายชัดเจนมีรูปถ่ายมีอะไรให้ดูนะครับนี่ครับว่าบล็อกพิมพ์ต่างๆนั้นได้มีการทำลายไปเรียบร้อย นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยนี่นะครับโอ้โหนะ สวยเลยนะครับภาพกราฟิกนี่ครับโอ้โหเนื้อขาวนะนี่เนื้อขาวตอนนี้ <laughs> เนื้อขาวเนื้อแดงนี่เริ่มแยกไม่ออกนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้ก็เริ่มมีประสบการณ์นี่ครับโอ้โหประสบการณ์พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาย้อนวันวานประสบการณ์พระผงนั่งเมฆนะครับพกติดตัวรอดปาฏิหาริย์ นะดูจากสภาพรถนะครับ ก็ไม่น่ารอดเท่าไหร่เนาะ รถข้างหน้านี่ยับเลยนะก็อันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลเนาะพี่ๆท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการ เช่าพระเครื่องหรือว่าศรัทธาในเรื่องของความศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆก็ อาจจะ คิดว่าเป็นในมุมอื่นเนาะแต่ถ้านี่ครับเรามีความศรัทธาต่างๆนะครับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นพระแจกด้วยนะนี่องค์แจกนะครับองค์แจกจะเป็นถุงซีลนะครับจะเป็นถุงซีลนะครับเป็นพระแจกด้วยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ นะครับโอ้โหนะพุทธคุณต่างๆนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศตัวนี้นะครับจะมีอยู่สองสีหลักๆก็คือสีขาวกับสีแดง บางคนก็เรียกสีแดงว่าสีชานหมากนะครับก็แล้วแต่บางคนครับ นี่ถือว่าเป็นเนื้อล่างสุดนะครับก็สร้างแค่องค์ละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แดงก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขาวก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็ ถือว่า นะ มีความพิเศษนะครับนี่หลวงปู่ท่านจำพรรษาณพระธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัดหนึ่งที่ท่านหลวงปู่เคยจำพรรษานะเป็นเวลานานนะครับร่วมอธิษฐานจิตมีก็มีหลายๆเกจินะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อหนูหลวงตาศูนย์นะครับ หลวงปู่เจหรือสาหรือสีตาไฟนะครับหลวงปู่เฮงนี่นะครับก็ร่วมปลุกเสกนะครับอันนี้ก็เป็นพระตั้งแต่ปีหกสี่นะ เนี่ยจุดตำหนิที่ใช้ดูนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับจุดตำหนิที่ใช้ดู นะครับเขาก็จะทำเป็นหมายเลขเอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราค่อยส่องจริงนะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า จุดนะ สี่ห้า จุดที่ใช้ในการส่องดูแต่จุดที่ บางทีไม่ต้องส่องก็เห็นก็คือจุดที่ห้ากับจุดที่สองนี่ นะครับสังเกตจุดห้ากับจุดสองนะตรงช่วงไหล่ กับช่วงขานะจะชัดที่สุดช่วงนี้ก็คือ เนื่องจากมันเป็นพระผงด้วยเนาะ นะบางองค์ติดบางองค์ไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่สองหนึ่งตรงนี้เป็นแค่รอยปิ้นเล็กๆนะ แค่รอยปิ้นเนื้อเกินเล็กๆอาจจะติดไม่ติดด้วยเพราะว่ามันเป็นเนื้อผงมันมีโอกาสเกินมันมีโอกาส หลุดเนาะมันเป็นพระผงไม่ใช่เหรียญถ้าเหรียญเนี่ยมันจะมีความเท่ากันนะครับ ดังนั้นจุดที่ผมอยากให้สังเกตชัดๆก็คือสองกับห้านะครับไม่ต้องส่องก็เห็นนะ ตรงประมาณช่วงไหล่กับช่วงขานี่นะครับมันจะมีขีดแล้วก็งอลงนิดนึงนะครับตรงช่วงห้านะ ผมซูมให้ดูนี่ครับ นะตรงช่วงห้าตรงสี่นี่ก็เห็นบางองค์นะเพราะว่าการปั๊มนะอย่างที่ผมบอกมันเป็นพระผงนะไม่ใช่พระเหรียญมันจะปั๊ม ไม่ติดทุกจุดอยู่แล้วแต่ว่าจุดที่สำคัญที่เห็นทุกองค์เลยที่ผมเห็นนะก็คือสองกับห้า นะครับทั้งเช่ายกลังแล้วก็เช่านอกเหนือจากนั้นนะครับที่ผมเช่ามาก่อนนะครับ รุ่นนี้ผมก็เห็นมานานนะ เท่าที่เช่าหาสายของหลวงปู่มหาศิลาก็โอ้โหแต่ก่อนนี้ไม่เล่นเลยนะรุ่นนี้ บอกตามตรงเลยนะครับว่าผมนี่ไม่เล่นเลยรุ่นนี้นะครับเนื่องจากเป็นพระย่อยนะครับเช่ากันสองร้อยนะครับสองร้อย สามร้อยไม่เกินสามร้อยห้าสิบพูดถึงราคาแต่ก่อนนะพี่นะ ผมไม่เล่นผมไม่ชอบนะ <laughs> แต่กลับมาต้องโอ้โหต้องกลับมาเล่นเพราะว่ารุ่นอื่นเขาราคาไปหมดแล้วนะครับจำเป็นต้องเล่นแล้วก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ นะครับนี่ก็เป็นภาพที่ผมเช่ายกลังมาตั้งแต่วันแรกนะ ก็ถือว่านี่ครับตัวนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับเหลือน้อยเดี๋ยววันนี้จะพามาส่องจุดตำหนิต่างๆเนาะ ส่องจุดตำหนิต่างๆนะครับนี่ครับอย่างตัวอย่างนี่เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม สูงเห็นไหมครับ นี่ตำหนิตำแหน่งเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับตำแหน่งที่ห้ากับตำแหน่งที่สองนี่จะชัดมาก ส่วนตำแหน่งที่ตรงนี้กับตรงนี้นี่อาจจะเห็นเห็นจางๆนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เห็นบ้างนะครับแต่สองกับห้าเนี่ยนี่ครับตรงช่วงไหล่กับช่วงขาเนี่ยต้องชัดนะครับนะต้องชัด อ่ะประมาณนี้นะครับวิธีการดูพระเครื่องรุ่นนี้ว่าเก๊แท้ยังไง ถามว่ามีเก๊หรือยังรุ่นนี้มีแล้วนะครับผมเห็นช่องช่องหนึ่งนะแต่ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้เขาเขาเอามารีวิวเขาเอาเหรียญเก๊เขาเอาพระเก๊รุ่นนี้มารีวิว เนื้อมันจะเอ่ เรียบๆนะเรียบๆนะครับ เนื้อโดยภาพรวมจะไม่เหมือนผงแบบนี้นะครับจะเรียบๆทั่วไป นะครับแต่จุดตำแหน่งนี่ผมไม่แน่ใจว่าพากี้ชุดนั้นจะมีไหม นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะที่ผมเอามาฝากแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาส่องเนาะ ผงนั่งเมฆมีไหมนะครับ พอดีหาข้อมูลไว้บางส่วนนะครับ ก็มีหลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นก็ ก็แบ่งปันได้นะครับแบ่งปันข้อมูลได้บางส่วนนะครับ เพราะว่าบางส่วนก็คนมาก๊อปรูปเอาผมไปขายนะ <laughs> ก๊อปรูปพระผมไปขายต่อ <laughs> ก็ก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะครับเลยให้ให้ได้แค่บางส่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไปส่องเนาะไปส่องนี่ ชุดที่ยกลังมาก็ยังเหลืออยู่นะครับก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเอาสักองค์ก่อนเนาะ อันนี้ไม่ได้เลือกเลยนะครับเพิ่งอ่ะก็เลือกองค์ที่เหลืออยู่นะครับนี่ เราจะดูแค่ด้านหน้าเป็นหลักใช่ไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับจุดนี้เห็นไหมครับ จะตรงลงมาแล้วก็งอลงนิดนึงนะครับนี่ครับ สองช่วงเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมแกะ จากกล่องนิดนึงนะครับ ได้จับสะดวก นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ต้องได้มุมได้องศาด้วยนะ นี่เส้นนี้นะครับตรงช่วงไหล่ใช่ไหมครับ ช่วงไหล่นี้ต้องได้มุมนะ นี่ครับจะอยู่ช่วงนี้นะครับ นี่ครับเส้นนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับตัวนี้นะครับตรงนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวนะผมซูม อืมเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเห็นบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับถ้าไม่ซูมจะไม่เห็นเลยนะเส้นนี้ แต่เส้นนี้ต้องชัดนะครับไม่ซูมก็เห็นมันจะเป็นเนื้อเกิน ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับรอยปั๊มเนาะ อ่านะครับก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ แต่องค์นี้คือดูตาเปล่าก็จะรู้เลยบางคนถ่ายจะติดชัดมากนี่ครับ ตรงนี้ก็จะชัดนะครับ แต่เนื้อเกินตรงนี้อาจจะเห็นนิดเดียวนะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ก็ คร่าวๆนะครับก็ เดี๋ยวดูองค์อื่นอีกนะครับเดี๋ยวพาดูองค์อื่นอีก ก็ วิธีการดูก็ส่วนมากก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่ๆอ่าอันนี้เผื่อใช้อันนี้อาจจะเลอะหมึกนะครับ ตรงนี้อาจจะเลอะหมึกนิดนึงอืมเห็นไหมครับ ตรงเส้นนะพี่นะ นี่จุดนี้ต้องชัดนะครับนี่จุดนี้จะมองง่ายที่สุดเลยนี่ครับมุมได้นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับตรงไหล่เห็นไหมครับช่วงไหล่ก็จะอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็ส่องดูได้นะครับอาจจะติดติดชัดมากไม่ชัดมากนะพี่นะก็ เป็นธรรมดาของพระผงนะบางคนบางองค์ทำไมของผมไม่เห็นเลยนะครับก็พระผงนะพี่นะไม่ใช่พระเหรียญพระผงนี่จะตำหนิในการส่องนี่ก็จะ มีความแตกต่างกันนะครับมีความแตกต่างกันก็ ชัดมากชัดน้อยก็ แต่ก็ให้มีจุดสำคัญสำคัญเอาไว้นี่โอ้โหองนี้ไม่ต้องส่องเลยนะครับเห็นไหมครับ เนื้อเกินตัวนี้นี่ครับเส้นตรงนี้ก็จะมีนะครับตำแหน่งที่สาม นะครับตำแหน่งที่สามแล้วก็จะมี เนื้อเกินนี่ไม่ค่อยติดนี่ตรงไหล่นี่ก็เห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมครับนี่คือ วิธีการดูนะครับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะ ก็ใครโดนเก๊ใครโดนอะไรก็ ก็ศึกษานะพยายามศึกษานะ ศึกษานิดนึงนะครับก็ประมาณนี้เอาเดี๋ยวเราเอาสีแดงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเนื้อแดงบ้างนะครับเนื้อแดงก็ เราจะเห็นเหมือนกันไหมอันนี้ก็ไม่ได้เลือกเลยครับหยิบออกมาเพราะว่า แต่ละวันทำคลิปไม่ค่อยทันนะ งานประจำด้วยนะครับ เนื้อแดงนี่ผมจะ ชอบนะผมจะชอบเป็นพิเศษนี่ครับมันเหมือนเนื้อชานหมากเนาะบางคนก็เรียกว่าเนื้อชานหมากเนาะ จะมุมองศาได้ไหมนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหมาเลยนะครับ เทดูง่ายนะครับนี่โอ้ติดอะไรด้วยเนี่ยติดเกสาหรือเปล่าเนี่ย นะติดมวลสารติดเกสามาหรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมครับเนื้อแดงนี่ครับ ตรงหมายเลขสามตรงช่วงไหล่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับก็จะมีเหมือนกันทุกองค์เลยนะครับพี่นะ นี่คือวิธีการดูง่ายๆของ ของพระรุ่นนี้นะครับใครได้ไปนะครับก็ลองส่องดู นะครับรุ่นนี้การปั๊มอะไรเนื้อผงนะพี่นะอาจจะพวกจมูกก็อาจจะไม่ได้ร้อยเหมือนพระเหรียญนะมันไม่เหมือน อย่างที่ผมแจ้งนะพระเหรียญกับพระผงเนี่ย ความสวยมันอาจจะ การปั๊มเนี่ย นะครับ นี่ครับดูองค์ใหม่นะครับ นี่ตรงนี้ก็ชัดนะครับขึ้นมาง่ายๆนะครับ ในมุมต้องได้นะครับมุมองศาไฟด้วยนี่ครับมีนะครับเนื้อเกินตรงไหล่นะครับ นี่สามจุดนี้คือดูง่ายๆครับนะสามจุดนี้จะเห็นชัดค่อนข้างเยอะเลยอีกสักองค์หนึ่งนะครับสำหรับเนื้อ เนื้อแดงหรือเนื้อชานหมากนะครับโอ้โห เม็ดขาวๆนี่ไม่ใช่ตำหนินะพี่นะมวลสารนะ เม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดขาวๆที่ผสมอยู่ตรงนี้นี่คือเม็ดมวลสารนะครับนี่หรือเม็ดแป้งเม็ดคราบแป้งนี่ครับเห็นไหมครับสวยๆดูง่ายนะครับ นี่เนื้อเกินตรงนี้นะครับนี่เนื้อเส้นขีดตรงนี้แล้วก็ตรงไหล่ใช่ไหมครับ ดูง่ายๆครับ สองสาม จุดแค่นี้ก็ ดูออกแล้วนะครับนี่วันนี้ก็ถือว่าเอา ข้อมูลดีๆเนาะเอาข้อมูลดีๆมาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันหรือหลายๆคนอาจจะมีจุดอื่นนะใช้คำว่าจุดอื่นในการดูก็ได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับช่องพระเหรียญสายภูพานว่าให้ดูไม่นะครับเผื่อบางคนเอาไปเทียบขอบตัดเอาไปเทียบอะไรก็มีหลายๆวิธีในการดูอันนี้ผมก็เป็นเพียง หนึ่งวิธีก็แล้วกัน <laughs> หนึ่งวิธีนะครับถ้าจะเหมือนแลมโบ้เนาะแลมโบ้พาลุยเขาบอกว่ามีร้อยแปดวิธีนะครับ <laughs> ในการทำอะไรหลายๆอย่างนะ ดูพระก็เหมือนกันนะอาจจะมีร้อยแปดวิธีก็ได้นะครับรุ่นเดียวกันเราอาจจะไม่ใช่ดูจุดเดียวกันนะครับอาจจะดูจุดอื่นๆนะครับประกอบนะแต่ของผมนี่มีแน่นอนนะครับตำหนิตามนี้นะครับ นะมีแน่นอนนะครับก็ดูง่ายๆนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องใช้กล้องอะไรมากเลยนะครับเราดูเผินๆเราก็ดูได้นะครับก็ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็ ยังเหลือท้ายขบวนแล้วนะครับจาก หนึ่งร้อยองค์นะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณสี่และประมาณ สิบกว่านะครับสิบกว่า สิบกว่าองค์นะครับก็ถือว่าเป็นท้ายขบวนนะครับก็ราคาก็จะขยับไปตามราคาตลาดนะพี่นะใครได้ไปก่อนก่อนราคาหนึ่งนะครับใครอาจจะเข้ามาทีหลังก็อีกราคาหนึ่งเพราะว่าผมคิดว่าผมคง หาแบบนี้มาไม่ได้แล้ว <laughs> นะหาแบบนี้มาไม่ได้แล้วนะครับราคาผมก็เช่าบวกมาเหมือนกันนะครับช่วงนี้นะครับใครอยากได้พระแท้นะครับใครอยากได้พระที่ถือว่ามีทั้งพุทธคุณนะครับและมีทั้งราคานะครับ พุทธคุณก็คือนะครับเป็นพระแท้หลวงปู่ปลูกเสกราคาก็คือเราเช่าหาแล้วก็เอาไปออกต่อก็ได้หรือเราจำเป็นในบางวันบางครั้งในอนาคตเราก็สามารถออกได้นะครับหลายๆคนไปเช่ามาพระเก๊ เสียความรู้สึกนะครับบางคนอยากได้ของถูกๆรุ่นดีๆแต่เอาถูกๆนะก็ได้ของเก๊มาก็นะหรือบางคนอาจจะเสียเงินแพงๆด้วยซ้ำนะครับแต่ได้พระเก๊มาก็ ก็เสียใจด้วยนะพี่ก็ต้องก็ต้องหาใหม่นะฮะอ่าวงการนี้มันก็ก็มีประมาณนี้มีทั้งคนคิดดีคิดไม่ดีแต่ถ้าเรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจผมว่าสักวันนะเราก็คงได้พระแท้นะครับสนใจเช่าหาบูชาติดต่อนี้ครับมี ไอ ดี ไลน์ นะมี คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับมีเบอร์โทรนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับอาจจะตอบช้าตอบเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้คนทักเข้ามาเยอะจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานขอให้พี่ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ